เดี๋ยวจะมาพูดถึงการเขียนกราฟเบื้องต้นนะครับ ของฟังก์ชันพหุนามกันก่อน อ่ะ ถ้า y เท่ากับ x กำลังสอง อันนี้คือกราฟพาราโบลา แต่เราจะเขียน step ให้มันเหมือนกราฟที่ยากๆได้นะครับ ก็คืออะไร ขั้นตอนที่หนึ่ง หาจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y ก็คือ x เท่ากับอะไร ศูนย์ ถ้า x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับอะไร ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ต่อมาอันที่สองคือการดิฟหนึ่งครั้ง dy by dx เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สอง x จับเท่ากับศูนย์ เราแยกกรณีมา x เท่ากับศูนย์ ถ้า x มากกว่าศูนย์เนี่ยแทนค่าตรงก็จะกลายเป็นบวก ถ้า x น้อยกว่าศูนย์แทนค่าความชันก็จะกลายเป็นลบ บวกแสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ลบแปลว่าเป็นฟังก์ชันลด ต่อมาอันที่สาม ดิฟครั้งที่สอง ดิฟ สอง x ได้สอง ถ้าสองบวกสองเนี่ยเฉยๆตลอดเวลามันคือกราฟหงาย อันที่สี่คือหาเส้นกำกับแนวนอน เส้นกำกับแนวนอนคือ take limit x เข้าใกล้อะไร เข้าใกล้ตี้ของ x กำลังสอง ตี้กำลังสองได้ตี้ มี x เข้าใกล้ตี้แล้วต้องมี x เข้าใกล้อะไรครับ ลบตี้ take limit x เข้าใกล้ลบตี้ x กำลังสอง ลบตี้กำลังสองได้ตี้ ต่อมาเส้นกำกับแนวตั้งเรามีไหม ไม่มี เส้นกำกับแนวตั้งไม่มี เพราะว่าอะไร เรา take limit x เข้าใกล้ a fx แล้วมันไม่ได้ตี้ อ่ะ เราทุกอย่างมารวมกันกลายเป็นออกมา อันนี้ x อันนี้ y อันนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้เป็นฟังก์ชันลด ตรงนี้เป็นหงาย ตรงนี้ก็หงาย หงายลดก็คืออย่างนี้ หงายเพิ่มก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ x เข้าใกล้ตี้ก็คืออะไร พุ่งขึ้น x เข้าใกล้ลบตี้ได้ตี้เขาพุ่งขึ้นเหมือนกัน เป็นอย่างนี้ ต่อมา y เท่ากับ x กำลังสาม กราฟนี้วาดยังไง ขั้นตอนที่หนึ่งหาจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y x เท่ากับศูนย์ y ก็เท่ากับศูนย์ คู่อันดับศูนย์ ศูนย์ ขั้นตอนที่สองเราดิฟหนึ่งครั้ง ดิฟ สาม x กำลังสองได้อะไรครับได้ สาม x กำลังสอง แล้วก็พอตอย่างนี้ อันนี้บวกอันนี้ x เท่ากับศูนย์ อันนี้เป็นบวก เอา x ค่าที่มากกว่าศูนย์ไปแทนก็เป็นบวกค่า x ติดลบก็กลายเป็นบวก หรือว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไรเพิ่ม กับเพิ่ม ครั้งที่สามก็คือดิฟครั้งที่สอง ดิฟครั้งที่สองได้ออกมาดิฟ สาม x กำลังสองได้ หก x จับเท่ากับศูนย์ กลายเป็นออกมา x เท่ากับศูนย์ เอาบวกเข้าไปแทนก็กลายเป็นบวก เอาลบเข้าไปแทนก็กลายเป็นลบ อ่ะ ขั้นตอนที่สี่เส้นกำกับแนวนอนมีไหม ก็คือการ take limit x เข้าใกล้ตี้ x กำลังสามตี้กำลังสามได้ตี้ take limit x เข้าใกล้ลบตี้ x กำลังสาม ลบตี้กำลังสามได้ลบตี้ ขั้นตอนที่ห้าเส้นกำกับแนวตั้งมีไหมไม่มี เส้นกำกับแนวตั้งไม่มี แล้วยังมีเช็คฟังก์ชันคู่ฟังก์ชันคี่อีกเลยนะครับแนวตั้งไม่มีอันนี้เป็นฟังก์ชันคี่ อ่ะเราก็วาดกราฟเขียนกราฟก่อน x y บวกบวกเป็นฟังก์ชันเพิ่ม กับเพิ่ม บวกลบดิฟครั้งครั้งดิฟครั้งที่สองบวกก็กลายเป็น หงาย อันนี้ก็คว่ำ อ่ะเรามาเขียนกราฟตรงนี้ความชันเป็นศูนย์ กราฟเป็นไง คว่ำเพิ่มปึ๊บ อย่างนี้แล้วก็ หงายอะไรหงายเพิ่มอย่างนี้ อันนี้คือ y เท่ากับ x กำลังสาม แต่ถ้าเกิดเป็น y เท่ากับ x กำลังสามลบ x กราฟเป็นไง ขั้นตอนที่หนึ่งเราก็เหมือนเดิม จุดตัดแกนอะไร แกน y ให้ x เท่ากับศูนย์ y กลายเป็นอะไรศูนย์คู่อันดับศูนย์ ศูนย์ ต่อมาขั้นตอนที่สองเราดิฟครั้งที่หนึ่ง dy by dx ดิฟ x กำลังสามได้ สาม x กำลังสองลบหนึ่ง x จับเท่ากับศูนย์ x เราเท่ากับบวกลบหนึ่งส่วนรูทสาม เราตั้งอย่างนี้ ลบหนึ่งส่วนรูทสาม ตั้งอย่างนี้หนึ่งส่วนรูทสาม บวก ลบ บวก อันนี้ถ้าบวกเป็นฟังก์ชันอะไรเพิ่มอันนี้ลดอันนี้เพิ่ม ขั้นตอนที่สามดิฟครั้งที่สอง ดิฟสาม x กำลังสองได้หก x ดิฟหนึ่งได้ศูนย์จับเท่ากับศูนย์ x เท่ากับอะไรศูนย์ถ้าเอามากกว่าศูนย์แทนอันนี้กลายเป็นบวกถ้าเอาน้อยกว่าศูนย์แทนอันนี้ก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นลบ บวกครั้งดิฟครั้งที่สองจะได้หรอกมาอันนี้คือหงายส่วนอันนี้คืออะไรคือคว่ำไม่งงนะครับอ่ะต่อมาไงต่อเส้นกำกับแนวนอน take limit x เข้าใกล้ตี้ของ x กำลังสามลบ x จะกลายเป็นอะไรกลายเป็นตี้ take limit x เข้าใกล้ลบตี้กลายเป็น x กำลังสามลบ x ลบตี้กำลังสามได้ลบตี้อ่ะเส้นกำกับแนวตั้งไม่มีเส้นกำกับแนวตั้งไม่มีหกก็คืออะไรเป็นฟังก์ชันคี่ f ลบ x เท่ากับลบ fx ลองทำดูนะครับอ่ะเราทุกอย่างมาเขียนอ่ะทุกอย่างมาเขียนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ x y ลบหนึ่งส่วนรูทสามหนึ่งส่วนรูทสามบวกเป็นฟังก์ชันเพิ่มอันนี้เป็นฟังก์ชันอะไรลดลดเพิ่มต่อมาคว่ำหงายก็คืออะไรอันนี้กลายเป็นหงายอันนี้กลายเป็นหงายอันนี้กลายเป็นคว่ำอันนี้กลายเป็นคว่ำเอา x เท่ากับหนึ่งลบหนึ่งส่วนรูทสามก็ไปแทนจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้จะเป็นบวกอยู่ด้านบนปุ๊บคาบสีน้ำเงินแล้วกันตรงนี้แล้วอีกอันหนึ่งก็อยู่ด้านอะไรอยู่ด้านล่างอย่างนี้คว่ำเพิ่มคืออย่างนี้คว่ำเพิ่มคว่ำลดหงายอะไรหงายลดหงายเพิ่มเป็นอย่างนี้ x เข้าใกล้ตี้ได้ตี้พุ่งขึ้น x เข้าใกล้ลบตี้ได้ลบตี้พุ่งลงแบบนี้อ่ะต่อมา y เท่ากับ x กำลังสามบวก x ขั้นตอนที่หนึ่งคือยังไงหาจุดตัดแกน y x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับอะไรศูนย์ขั้นตอนที่สองดิฟครั้งที่หนึ่ง dy by dx ดิฟ x กำลังสามบวก x ได้ สาม x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ตัวนี้ไม่มีทางเป็นศูนย์แสดงว่ามันต้องเป็นฟังก์ชันอะไรครับฟังก์ชันเพิ่ม ขั้นตอนที่สาม diff ครั้งที่สอง กลายเป็นอะไรออกมา diff สาม x กำลังสองบวกหนึ่งได้ หก x จับเท่ากับศูนย์ x เท่ากับศูนย์ แล้วก็พอตมา x เท่ากับศูนย์ ถ้าเอาบวกเข้าไปแทนบวกหนึ่งก็ได้บวก อันนี้ได้ลบ อันนี้เป็นฟังก์ชันอะไร หงาย diff ครั้งที่สองคือหงาย diff ครั้งที่สอง diff ครั้งที่สองติดลบคือคว่ำอันที่สี่ก็คืออะไร take limit x เข้าใกล้ตี้ x กำลังสามบวก x ตี้กำลัง x กำลังสามบวก x ก็คือได้ตี้ take limit x เข้าใกล้ลบตี้ x กำลังสามบวก x ลบตี้กำลังสามได้ลบตี้ อ่าเราทุกอย่างมาเขียนกราฟได้ออกมา อันนี้ x อันนี้ y x กำลังสามบวก x ทุกอย่างเป็นฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันเพิ่ม นี่ก็เพิ่ม นี่ก็เพิ่ม จุดศูนย์ศูนย์อยู่ตรงนี้ บวกอันนี้เป็นหงาย อันนี้เป็นอะไร เป็นคว่ำ ก็กลายเป็นอะไร ตรงนี้ความชันเป็น ความชัน อันนี้คว่ำ ความชันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ กลายเป็น คว่ำเพิ่มปึ๊บ นี่ก็หงายเพิ่มอย่างนี้ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อย่างนี้นะครับ คว่ำเพิ่มหงายเพิ่ม x เข้าใกล้ตี้ได้ตี้ก็คือพุ่งขึ้น x เข้าใกล้ลบตี้มันได้ลบตี้ก็คือพุ่งลง ไม่มีเส้นกำกับแนวอะไร แนวตั้ง แต่ถ้าเกิด y เท่ากับหนึ่งส่วน x ทำไงบ้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง เรื่องจุดตัดนี้ตัดทิ้งก่อนเลย เราดิฟหนึ่งครั้งก่อน dy by dx ดิฟหนึ่งส่วน x ได้ ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง หรือเราทำก็ได้ x กำลังลบหนึ่งดิฟเราได้ออกมา ลบหนึ่ง x กำลังลบสองหรือเท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสอง เราก็เขียนที่ x เท่ากับศูนย์ แต่ x เท่ากับศูนย์เราไม่รู้ อันนี้ x เท่ากับศูนย์เอาหนึ่งมาแทนนี่ก็ได้ติดอะไร ติดลบ ตรงนี้ก็ได้ติดอะไร ติดลบ แสดงว่ามันเป็นฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันลด นี่ก็ลด นี่ก็ลด ต่อมาดิฟครั้งที่สอง ดิฟครั้งที่สองได้ออกมาครับ ดิฟลบหนึ่งส่วน x กำลังสองได้ สองส่วน x กำลังสาม แล้วก็เขียนพอตอย่างนี้มา x เท่ากับศูนย์ นี่มากกว่าก็เป็นบวก กลายเป็นกราฟอะไรครับ กราฟอะไรครับ กราฟหงาย ดิฟครั้งที่สองหงาย ดิฟ ฝั่งนี้ก็คืออะไร ติดลบ ยกกำลังสามก็ติดลบเหมือนเดิม ลบ อันนี้ก็กลายเป็นอะไร คว่ำ ต่อมา เส้นกำกับแนวนอนมีไหม ก็คือ take limit x เข้าใกล้อะไร ตี้ หนึ่งส่วน x หนึ่งส่วนตี้ได้ ศูนย์ take limit x เข้าใกล้อะไรครับ ลบตี้ หนึ่งส่วน x หนึ่งส่วนลบตี้ได้ ศูนย์ อันนี้คือขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สี่ หาเส้นกำกับแนวตั้ง take limit x เข้าใกล้ค่าคงที่ ศูนย์ทางบวกของหนึ่งส่วน x หนึ่งส่วนศูนย์ทางบวกได้ตี้ take limit x เข้าใกล้ศูนย์ทางลบ หนึ่งส่วนด้วย x ก็ได้ลบแหละลบตี้ เราเอาทุกอย่างมาเขียนกราฟ ได้ออกมา อันนี้ x อันนี้ y อ่ะ ก็ ทุกอย่างต้องเป็นฟังก์ชันอะไรลด นี่ต้องลด ลด เราทุกอย่างฝั่งขวาเป็นหงาย ฝั่ง ฝั่งลบฝั่งซ้ายเป็นคว่ำ อ่ะ คว่ำลด ความหมายเป็นยังไง ตอนแรกเป็นศูนย์อย่างนี้ คว่ำลดปึ๊บ ต่อมาก็หงายแหละ หงายลดอย่างนี้ x เข้าใกล้ตี้ก็คือตรงนี้เข้าใกล้ศูนย์ x เข้าใกล้ลบตี้ก็คือตรงนี้เข้าใกล้อะไร ก็เข้าใกล้ศูนย์แต่เป็นศูนย์ทางลบ ต่อมา x เข้าใกล้ศูนย์ทางบวกได้ตี้ก็คือตรงนี้ดิ่ง ดิ่งขึ้น นี่คือศูนย์ทางบวก ถ้าศูนย์ทางลบหนึ่งส่วน x ได้ลบตี้ก็คือดิ่งและดิ่งลงอย่างนี้ ถ้าน้องๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ หรือน้องคนไหนที่อยากเรียนกับพี่ วิชาที่พี่สอนก็มี Calculus หนึ่ง Calculus สอง Complex Linear โอ ดี อี พี ดี อี Fourier Numerical Real Analysis และ Math Discrete นะครับ สนใจเรียนกับพี่ก็ Line clearmath หรือ Facebook clearmath เค เอ็ม ที แอล ครับ